สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสิทธิสวัสดิการของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพรกันนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอปพรเนี่ยเขาได้รับแค่ในเรื่องของค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานหรือเปล่า ยังมีสิทธิสวัสดิการอื่นๆอีกหรือไม่นะครับ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับ วันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือ แจ้งในรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการอื่นๆของอปพรนะครับเป็นหนังสือที่วหนึ่งเจ็ดเก้าลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณผู้ชมสามารถสืบค้นข้อมูลมาอ่านรายละเอียดฉบับเต็มได้นะครับ ในสิทธิสวัสดิการอื่นๆในข้อที่สามเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือเงินสงเคราะห์กรณีการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพตามพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากการช่วยเหลือราชการการปฏิบัติงานของชาติหรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับนี่คือสิทธิ สวัสดิการข้อที่หนึ่งนะครับสอง เงินสงเคราะห์จากมูลนิธิอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกรณีเสียชีวิตทุพพลภาพพิการหรือสูญเสียอวัยวะ แพทย์รับรักษาไว้เป็นผู้ป่วยในเกินกว่าสามวันตามประกาศมูลนิธิอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเรื่องหลักเกณฑ์การสงเคราะห์อปพรที่ได้รับอันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ต่อมาในข้อสามนะครับ ในเรื่องของเครื่องแต่งกายชุดฝึกอปพรหรือชุดปฏิบัติการของอปพรนะครับรวมทั้งบัตรประจำตัว วุฒิบัตร และเข็มเครื่องหมายอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตรงนี้นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจตั้งงบประมาณและเบิกจ่ายได้คนหนึ่งนะครับปีละสองชุดต่อปีนะครับ ต่อมาในข้อสี่คือการเบิกค่าใช้จ่ายให้กับอปพรในการเดินทางไปฝึกอบรมหรือมีคำสั่งให้เดินทางไปราชการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมของท้องถิ่นนะครับ ในการไปฝึกอบรมในการเดินทางไปราชการเนี่ยก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางและค่าฝึกอบรมด้วยนะครับ ห้า การลดหย่อนอัตราค่าโดยสารรถไฟเป็นรายบุคคลในอัตราร้อยละยี่สิบทุกระยะทางเฉพาะการเดินทางในรถนั่งชั้นสามธรรมดานะครับในช่วงสี่เดือนระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนของทุกปีนะครับ ต่อมานะครับในข้อที่หก ในข้อที่หกก็คือการลดหย่อนค่าโดยสารรถประจำรถประจำทางของบริษัทขนส่งจำกัดในเส้นทางรถโดยสารประจำหมวดที่สองลงร้อยละยี่สิบนะครับ ในข้อที่เจ็ดนะครับการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมของทางราชการในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรโดยใช้คลื่นความถี่ของทางราชการ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับในภารกิจของอปพรโดยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเป็นผู้ควบคุมดูแลนะครับและแปดสิทธิ์ในเรื่องของการขอเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์โดยอาสาสมัคร สามารถนำส่งเรื่องการขอเสนอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยให้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการนะครับนี่คือสิทธิสวัสดิการอื่นๆนะครับที่วันนี้เราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่าอปพรเนี่ยมีสิทธิสวัสดิการมากกว่าการได้รับค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานนะครับ